สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันในรายการถามตอบคลายปวดนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีคำถามนะคะจากหน้าเพจนะคะถามมาว่า คุณหมอขอสอบถามหน่อยครับคือผมเป็นกระดูกทับเส้นประสาทปวดสะโพกร้าวลงขานะคะซึ่งเขาถามมาเป็นข้อๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะตอบคำถามเขาเนี่ยเป็นข้อๆนะคะเคสนี้เขาบอกว่าเขาเป็นกระดูกทับเส้นประสาทนะคะอ่ะเดี๋ยวเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนอันนี้คือตัวกระดูกเนาะสีแบบขาวๆเหลืองๆเนี่ยค่ะ เป็นตัวกระดูกนะคะอันนี้เป็นหมอนรองกระดูกนะคะเส้นประสาทเนี่ยก็จะเป็นเส้นสีเหลืองๆอะค่ะที่ตรงเส้นใหญ่ๆตรงนี้ก็มาจากสมองนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นข้างซ้ายข้างขวานะคะเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะทีนี้อย่างเคสเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นกระดูกใช่ไหมคะก็คือตัวกระดูกอะค่ะมันมีการเคลื่อนนะคะไม่ว่าจะเคลื่อนไปข้างหลังหรือว่าเคลื่อนไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ไปแตะเส้นประสาทเห็นไหมคะไปแตะเส้นประสาทสีเหลืองๆอะค่ะอันนี้เขาเรียกว่ากระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนะคะนะแต่ถ้าเกิดเป็นหมอนรองกระดูกไอ้ตัวแดงๆที่เป็นหมอนรองกระดูกค่ะอันนี้จะเรียกว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทก็คือจะเป็นหมอนปิ้นแบบนี้นะคะทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อนว่ากระดูกเคลื่อนกับหมอนรองกระดูกเคลื่อนไม่เหมือนกันนะคะทีนี้เรากลับมาคำถามนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นประสาทปวดสะโพกร้าวลงขาแสดงว่าเป็นในส่วนของแถวกระดูกช่วงเอวนะหลังล่างประมาณนั้นนะคะ L4 L5 S1 อะไรประมาณนี้นะคะถามว่า1มีวิธีรักษาให้หายหรือเปล่าครับ อันนี้ต้องตอบแบบนี้ค่ะว่าต้องดูว่าอาการที่เราเป็นณตอนนี้ค่ะมันมี ความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะกระดูกเคลื่อนเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น4ระยะด้วยกันก็คือแบ่งเป็น4เกรดนะคะมีเกรด1เกรด2เกรด3เกรด4นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะซึ่งระยะที่ ยังสามารถทำการรักษาทางกายภาพได้นะคะก็อยู่ในช่วง 1-2 ประมาณนี้นะคะนะก็คือมีการเคลื่อนนะคะแต่ยังเคลื่อนไม่เยอะนะไม่ว่าจะไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังยังเคลื่อนไม่เยอะนะคะอันนี้สามารถทำการรักษาทางกายภาพได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมันเคลื่อนไปจนแบบโหระดับ3แล้วแบบโห4นี่เคลื่อนไปสุดๆแบบนั้นแล้วอันนั้นน่ะอาจจะต้องคุณหมออาจจะพิจารณาให้ทำการผ่าตัดนะโดยการยึด อุปกรณ์เข้าไปข้างในนะคะไม่ว่าจะเป็นสกรูยึดระหว่างข้อบนกับข้อล่างไว้ให้กลับมาในตำแหน่งที่ เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ล็อกน็อตล็อกสกรูไว้นะคะอันนั้นเนี่ยในกรณีที่แบบ ไม่ไหวแล้วมันจะหลุดออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคุณหมอเขาก็จะพิจารณานะว่าควรจะต้องทำอย่างไรดีนะคะ อย่างที่สองค่ะมีข้อห้ามอะไรบ้าง ที่เสี่ยงจะเกิดอันตรายได้นะคะคนที่เป็นกระดูกเคลื่อน กระดูกเคลื่อนนะคะก็คือว่าดูนะความมั่นคงของข้อต่อหายไปอ่ะทำให้เขาอ่ะมีการเคลื่อนของตัวกระดูกนะโดยปกติค่ะในส่วนของกระดูกเนี่ยเขาก็จะมีกล้ามเนื้อมัดเล็กๆนะคะมี เนื้อเยื่อผังผืดนะหรือว่าเส้นเอ็นที่เป็นเส้นเอ็น ระหว่างกล้ามเนื้อกับกระดูกกับเส้นเอ็นระหว่างกระดูกกับกระดูกนะคะแล้วก็มีข้อต่อตรงนี้นะคะซึ่งก็จะมีปลอกหุ้มข้อต่อด้วยนะคะทีนี้ค่ะถ้าเกิดมีภาวะกระดูกเคลื่อนหรือหมอนรองกระดูกเคลื่อนค่ะแสดงว่าความมั่นคงตรงนั้นอ่ะหายไปนะคะท่าทางที่ต้องระวัง คือ ท่าทางที่เป็นลักษณะ แอ่นหลังมากเกินไปหรือว่าก้มหลังมากเกินไปนะคะต้องเลี่ยงนะคะเพราะว่าความมั่นคงของกระดูกมันไม่มีแล้วไงเราไปก้มหลังนะคะหรือว่าเราไปแอ่นหลังมากๆเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้มันมีการเคลื่อนของกระดูกเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะและอีกอันนึงค่ะทุกท่าทางที่กระตุ้นอาการปวดให้เลี่ยงนะคะพยายามเลี่ยงนะคะแล้วก็คนที่เป็นกระดูกเคลื่อนนะคะโดยส่วนใหญ่ที่เราได้ทำการแบบรักษาคนไข้มาเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเดินจะกระตุ้นอาการปวดนะคะเดินไปสัก100-200 เมตรเนี่ยจะกระตุ้นอาการปวดนะคะ พักสักแป๊บหนึ่งคนไข้จะเดินต่อได้อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ค่อนข้างแบบ ชัดเจนว่าเป็นเรื่องของกระดูกเคลื่อนแล้วรบกวนเส้นประสาทเพราะว่าตอนที่เราเดินเนี่ยเราก็จะมีการเดินนะคะกระดูกมันก็จะมีการแบบขยับตัวน้อยๆอยู่แล้วนะคะเนาะประมาณนี้ก็อาจจะทำให้กระตุ้นการรบกวนของเส้นประสาทได้นะคะ ข้อ 3 มีจำกัดท่าในการออกกำลังกายหรือเปล่าครับอย่างที่บอกนะคะเอางี้ ท่าออกกำลังกายที่จำกัดก็คือทุกท่าที่มันที่ ก้มหลังมากเกินไปหรือแอนหลังมากเกินไปอันนี้ต้องเลี่ยงและท่าทางทุกท่าทางที่กระตุ้นอาการปวดเพิ่มขึ้นต้องเลี่ยงนะคะส่วนการบริหารที่สามารถทำได้นะคะและต้องทำด้วยก็คือการฝึกแนวแกนกลางลำตัวนะคะคือฝึกแนวแกนกลางลำตัวตรงเนี้ย เพื่อให้ แนวกระดูกสันหลังอ่ะเขามีความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะคะไม่ให้เคลื่อนมากไปกว่านี้อีกนะคะแล้วก็มีคนไข้ถามว่ามันจะเคลื่อนกลับมาได้ไหมนะคะต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งค่ะว่ากระดูกถ้าเขาไม่มีอะไรเกาะเลยอ่ะ มันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะเคลื่อนได้นะคะ แต่ ความเป็นจริงกระดูกเนี่ยมันจะมีเรื่องของเส้นเอ็นมีกล้ามเนื้อนะคะมีข้อต่อกระดูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะให้การเคลื่อนตัวของหมอนของตัวกระดูกกลับมาค่ะเราต้องฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะนะแล้วก็ปรับพฤติกรรมนะคะแต่บอกว่ามันจะ คือกลับมาค่อนข้างยากแต่เราต้องแบบ ระมัดระวังไม่ให้มันเคลื่อนมากไปกว่านี้อีกนะคะโอเคค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะน่าจะตอบคำถามของท่านที่ถามมานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะถ้าเกิด คุณหมอยังบอกว่าเรายังสามารถทำการรักษาทางกายภาพบำบัดได้นะคะแนะนำให้ทำการรักษาทางกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องเพราะการรักษาทางกายภาพบำบัดค่ะเราจะมีการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดซึ่งเป็นการช่วยทำให้กระบวนการการซ่อมแซมอะค่ะ หายได้เร็วขึ้นนะคะหายได้เร็วขึ้นนะคะและต้องร่วมกับการบริหารที่ถูกต้องเฉพาะเราเลยนะคะเราไม่สามารถไปบริหารเหมือนคนอื่นทั่วไปเพราะความแข็งแรง ของแต่ละคนไม่เท่ากันความตึงตัวของกล้ามเนื้อแต่ละมัดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญเคสนี้ต้องมั่นใจนะว่าเป็นแค่กระดูกทับเส้นประสาทไม่มีปัญหาของเรื่องหมอนรองกระดูกร่วมด้วยเพราะท่าบริหารก็จะแตกต่างกันเช่นเดียวกันถ้าเราทำการรักษาที่ โรงพยาบาลในแผนกกายภาพนะคะหรือว่าคลินิกกายภาพบำบัดแนะนำให้นำผลเอ็กซเรย์และผล MRI ไปให้ทางนักกายภาพดูด้วยนะคะเพื่อที่เขาจะได้ออกแบบท่าบริหารให้เหมาะกับภาวะที่เราเป็นนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากคำตอบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วท่านใดมีคำถามอะไรก็ฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะและถ้าคำถามท่านใดเนี่ยดูแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะแล้วก็เป็นปัญหาที่เจอกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปตอบคำถามแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ